พัตเตอร์มีครอบครัวที่ดี มีพร้อมทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีคุณในชีวิต ถ้าคุณอยากจะทำร้ายจิตใจลูกคุณก็ไปบอกลูกเลย ว่าผู้ชายคนนี้คนที่ลูกรัก คิดตลอดว่าเขาเป็นพ่อ แต่เขาไม่ใช่
พ่อจะทำหน้าที่ของพ่อ อยู่ห่างๆนะพัตเตอร์
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์ คุณทำแบบนี้ทำไมคะ
ผมก็แค่มาดู เพื่อยืนยันว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่ผมทำลงไปหรือเปล่า คุณกับลูกมีความสุข ผมเห็นแล้วว่ามันคุ้มค่า
ที่คุณแต่งงานกับคุณอุษา เพราะคุณอยากจะปกป้องเรา คุณอยากให้ฉันคิดแบบนั้นเหรอคะ
คุณรู้แล้วเหรอ
คุณคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ ว่าคุณหวังดีกับพวกเราจริงๆ ฉันไม่มีวันหลงกลคุณอีกแล้วอะค่ะ
ก็ดีแล้วแหละ ที่คุณไม่เชื่อ พอถึงตอนนี้ถ้าคุณเชื่อยังไง มันก็คงไม่มีประโยชน์อีกแล้ว และผมก็ไม่คิดด้วยนะ ว่าอยากให้คุณเชื่อคำพูดผม คุณจะโทษผม ว่าคลิปนั่นเป็นเพราะฝีมือผม ที่ย่าคุณตายก็เพราะผม คุณจะโกรธคุณจะเกลียดผมยังไง หรือคุณอยากล้างแค้นผมยังไง ผมก็ไม่คิดจะแก้ตัวอะไรอีกแล้ว ผมขอแค่ ให้คุณกับลูกมีความสุขก็พอ
คุณทำแบบนี้ทำไม คุณมาพูดเรื่องพวกนี้ให้มันได้อะไรขึ้นมา
โชคดีนะพระพลา ขอให้ครอบครัวคุณ มีความสุขอย่างที่คุณหวังไว้ ส่วนเรื่องพัตเตอร์ คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไม่พยายามสร้างความผูกพันให้ลูกต้องเจ็บเพราะผมไปอีกคนหนึ่ง ผมจะไม่มาให้ลูกเจอหน้า